Yes, I can see her. 'Cause every girl here wanna be her.
ตอนนี้เรามาต่อข่าวนี้กันบ้างดีกว่า เรียกได้ว่าตอนนี้วงการภาพยนตร์หนังไทยนี่บูมมากๆเลยนะครับ เพราะว่าล่าสุดมีการแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์ไทยอีกแล้วนะครับ ชื่อเรื่องว่าศพไม่เงียบ เอ๊ะ ชื่อเรื่องมันแปลกๆนะ เดี๋ยวเราไปฟังกันซิว่าจะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยครับ
แถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วค่ะสำหรับภาพยนตร์ไทยที่ไปคว้ารางวัลในต่างแดนศพไม่เงียบ แนวฆาตกรรมสืบสวนสอบสวน ได้ผู้กำกับอย่างทอมวอลเลอร์ โดยนักแสดงเปิดใจค่ะว่า
เป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับพระองค์หนึ่งนะคะซึ่ง
ค่ะ
เป็นผู้สืบสวนก็คือเป็นตำรวจใน ชุดของในคราบของพระในชุดของพระไม่ใช่คราบค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็สืบสวนซึ่งเป็นอะไรที่แปลกมากซึ่งไม่เคยมีหนังไทยที่ทำมาก่อนซึ่งเป็นพระที่มาสืบสวน
อืม อืม
คดีต่างๆที่เกิดขึ้นในวัดเนี่ยค่ะ
ค่ะในเรื่องพี่กุ้งรับบทเป็นใครคะ
พี่รับบทเป็น คุณน้าของเด็กคนหนึ่งอะค่ะซึ่งเสียชีวิตอยู่
อืม
ในวัดนั้น
ค่ะ
ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดเข้ามาพัวพันด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าติดตามอะค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องไม่รู้ว่าเป็น คนดีแต่หน้าอย่างนี้เป็นคนดีนะครับ เป็นคนดีหรือคนเลวหรือ แต่อยู่ ในวัดนะครับ แล้วก็ ไม่อยากจะพูดอะไรมากครับเดี๋ยว มันเขาเรียกอะไรต้องไปดูเองครับ
นะ ต้องไปดูเอง
ยากไหมอะว่าเราต้องเปลี่ยนบทมาเป็นพระอ่ะ
ก็ไม่อะไม่ยากมากครับ เพราะว่าเคยบวชมาแล้วครับ
อ่าฮะ
แล้วเราก็เรียนรู้การเป็นพระว่า
อ่า
ให้เป็นยังไงให้สำโนให้คือใน ตอนที่เล่นนะครับมันก็เอาตรงนั้นมาใช้ครับ
อ่าฮะ ค่ะ
ในเรื่องนะคะแก้วก็เล่นเป็นเจนจิราค่ะเป็นนักข่าวที่ช่วยหลวงพ่ออนันดาแบบสืบสวนเรื่องคดีฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ก็เป็นครั้งแรกที่เล่นหนังนะคะก็รู้สึกดีใจที่ได้บทแบบไม่เครียดมากอะไรอย่างเงี้ยทอมเขาอธิบายได้ชัดเจนว่าเราควรจะต้องเล่นเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะเขาอธิบายบทได้ดีอะค่ะ
อืม
ผมภูมิใจเรื่องนี้นะครับศพไม่เงียบเนี่ย ได้รับรางวัลต่างประเทศซะด้วยนี่มันจะดังกันใหญ่คอยดู นะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เหมือนกับเป็นสื่อหนึ่งซึ่งจะสะท้อนให้เห็นถึงปัญหานะครับของสังคมซึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนกับการเตือนสติเตือนใจเรานะครับให้ระแวดระวังระมัดระวังแล้วก็รักษานะครับพุทธศาสนาของเราไว้ครับ
เตรียมสืบเสาะหาความจริงกันได้ 6 เมษายนทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
มีพระของเรารูปหนึ่งในวัดหายไปคือพระบัณฑิตโต
ในฐานะตำรวจเก่าหลวงพ่อมีความเห็นว่าไง
หลวงพ่อคิดว่าใครครับ
บางทีอาจจะเป็นพระก็ได้
พระเหรอครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่ต้องจับตามองเลยทีเดียวนะครับน่าติดตามมากๆ แล้วก็ที่สำคัญได้น้าหมึกอภิชาติชูสกุลนะครับที่ได้ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายก่อนที่จะเสียชีวิตนะครับยังไงแล้วเนี่ยคอหนังไทยเรื่องนี้อดใจรออีกไม่นานแน่นอนนะช่วงนี้พักกันก่อนช่วงหน้าอัปเดตข่าวกันต่อครับ
Yes, I can see her. 'Cause every girl here wanna be her.